ະບາຍດີ ມາພໍ້ກັນມື້ນີ້ ຂ້າຂ້າພະเจ้าจะพาพวกเจ้ามาลองเบิงเฮ็ดสาลีเอาใส่ไมโครเวฟ เพราะว่าข้อยเห็นเขาเฮ็ดอยู่ใน YouTube ว่าง่ายๆเขาบอกว่ากินก็แซ่บนำเนาะแล้วมื้อนี้ขอจะมาลองเบิงก่อนอื่นต้องมีมีดไดมีมีด แล้วก็มีถุงมือเนาะเอารอเบิ่งเด้อว่าเป็นเป็นอะไร อ๋อ อันนี้สาลีเนาะ อันนี้คือไมไมโครเวฟเนาะ เขาบอกว่าสามนาที เอาลองเบิ่งเนาะ เอาใส่ไป แล้วก็ปิด แล้วเขาบอกว่าสามนาที เอาลองเบิ่งเนาะว่าจะเป็นกินบ่เอาใกล้จะสุกแล้วอ่าสามนาสามนาทีเรียบร้อยแล้วเนาะ เอาบัดนี้เอามาลองเบิ่งดู เปิดเบิ่งเออ เป็นแบบนี้เนาะ แล้วถุงมือที่เอาข่อยเอามาเมื่อกี้นี่ต้องมาใส่ เพราะว่ามันร้อน ต้องใส่ถุงมือจับออกมาเนาะ นี่ถุงมือนี่ อ่า อันนี้เนาะคือว่าเอาใส่ไมโครเวฟสามนาที เขาบอกว่าจับตรงจับนี่แล้วก็หั่นตรงนี้เนาะตัดตัดหัวมันนี่ ตัดหัวตรงนี้เนาะอ่ะตัดหัวมันนี่แหละเด้แล้วก็ squeeze คือว่า push คือว่าอ่าบีบบีบทางหางมันนี่เนาะบีบทางหางตัวนี้ บีบออก อันนี้เด้ออกมาเด้ <laughs> อันนี้เด้สุกละเห็นไหม เห็นบอกเห็นเด้นี่ นี่พวกพวกหมอยพวกยังก็ออกมานำกันเลยเลย เออบ่บ่ลำบาก ง่ายๆ เหลือใยมันหมอยมันนิดนิดหน่อยข้างในตรงนี้นะนิดหน่อย เออ เอาวันนี้ลองซีมเบิ่งเนาะว่า จะแซ่บบ่คือเขาเว้าบ่เนาะฮ้อนฮ้อน อืม ใช้ได้เลย เออ จะรอให้มันเย็นน้อยนึงเนาะนี่คือมันฮ้อนไปนิดหน่อย <laughs> อืมแซ่บง่ายๆ ไมโครเวฟสามนาที <laughs> ถ้าว่าครอบครัวใหญ่เนาะต้องต้องนึ่งหลายๆเนาะ <laughs> ต้องต้มหลายๆ แต่ถ้าว่าอยู่คนเดียวหรือสองคนนี่เฮ็ดง่ายๆเลย กินง่ายๆ อืมแซ่บแซ่บขอฝากติดตามหน่อยเด้อว่าอ่าเป็นน้องใหม่ YouTube ใหม่เพิ่งจะเริ่มต้น ตอนนี้มีแต่คนมีแต่ สิบสอง คนที่เป็น Subscribe เนาะเออ ถ้ามีเวลาก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้หน่อยเด้อ เป็นน้องใหม่แล้วเราคอยจะพยายามเอาของใหม่ๆ มาให้พวกเจ้าเบิ่งเนาะขอบใจหลาย